สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาเหรียญหลวงพ่อทวดท้าวเวสสุวรรณ ของวัดห้วยมงคลออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นำมาให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นถึงความแตกต่างของเหรียญทั้งสองแบบนะครับ สำหรับ องค์ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดท้าวเวสสุวรรณพิมพ์เตารีดเล็กเนื้อกไหล่ทองนะครับ ก็เป็นพิมพ์ที่เคยทำคลิปมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ สำหรับองค์ทางด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดท้าวเวสสุวรรณพิมพ์จอบนะครับ สังเกตลักษณะความแตกต่างของเหรียญนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นถึงความแตกต่างขององค์พระนะครับ สำหรับองค์พระทางด้านซ้ายมือนะครับ ลักษณะของใบหูข้างขวาแล้วก็ใบหูข้างซ้ายก็จะมีลักษณะใบหูที่กว้างกว่านะครับ สำหรับองค์พระที่อยู่ทางด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับ ลักษณะใบหูข้างขวาแล้วก็ใบหูข้างซ้ายก็จะมีลักษณะแคบกว่านะครับ สังเกตความคมชัดของพิมพ์พระนะครับ องค์พระทางด้านซ้ายมือนะฮะ ความคมชัดในการปั๊มสวยงามมากครับ สำหรับองค์พระทางด้านขวามือก็จะมีรอยปั๊มนะครับ ที่เกิดจากการปั๊มที่บริเวณคิ้วจมูกปากแล้วก็ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นความแตกต่างที่ด้านหน้าของเหรียญนะครับ สำหรับที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ สังเกตนะครับ องค์พระทางด้านซ้ายมือนะครับ เหรียญหลวงพ่อทวดท้าวเวสสุวรรณสังเกตลักษณะ ของเหรียญด้านหลังก็จะไม่มีการตอกตัวยันไว้ที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญทางด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมีการ ตอกตัวยันไว้ที่บริเวณ เหนือรูปของท่านท้าวเวสสุวรรณทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แล้วก็ที่บริเวณหูเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะมีการปั๊มชื่อวัดห้วยมงคลครับที่บริเวณหูเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะเป็นความแตกต่าง ระหว่างเหรียญทั้งสองแบบนะครับ สำหรับ เหรียญหลวงพ่อทวด ท้าวเวสสุวรรณพิมพ์เตารีดเล็กเนื้อกไหล่ทองก็เคยทำคลิปมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ ท่านผู้ชมก็สามารถ กลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดความคมชัดของเหรียญนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธิอยู่บนแท่นบัวนะครับความคมชัดของเหรียญ สำหรับ เนื้อโลหะแต่ละเนื้อก็มีเสน่ห์ไม่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ แล้วก็เหรียญ สำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดท้าวเวสสุวรรณนะครับเหรียญจอบนะฮะ ความคมชัดรายละเอียดของเหรียญนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดขององค์พระชัดเจนนะครับ ลักษณะ องค์พระนะครับมีลักษณะเศียรมนกลมก็จะมองเห็นร่องลึกที่หน้าผากชัดเจนนะฮะ ตาทั้งสองข้างก็จะเป็นเม็ดกลมนะครับจมูกเป็นสันสูงนูนแล้วก็ลักษณะโหนกแก้มสูงนูนมองเห็นร่องแก้มแล้วก็ลักษณะของริมฝีปากบนแล้วก็ความหนาของริมฝีปากล่างครับ ลักษณะของมิติใบหูข้างซ้ายแล้วก็ลักษณะมิติใบหูข้างขวานะครับ สังเกตก็จะมีรอยปั๊มที่บริเวณคิ้วจมูกปากขององค์พระนะครับ มิติรายละเอียดความคมชัดขององค์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาโค้งบนหูแล้วก็ลักษณะความนูนของท่อนแขนขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติมีลักษณะหนานูนนะครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณหน้าท้องเหนือฝ่ามือนะครับ สังเกตลักษณะ มิติของสังกติแล้วก็ลักษณะของจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายนะครับ ลักษณะร่องลึกที่บริเวณร่องแขนขวาแล้วก็ร่องแขนซ้าย ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องฝ่ามือชัดเจนนะ ลักษณะฝ่าเท้าซ้ายหงายขึ้นก็จะมองเห็นร่องนิ้วเท้าที่ฝ่าเท้าซ้ายแล้วก็มิติความหนาของฝ่าเท้าซ้ายนะครับ ฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นก็จะมองเห็นร่องนิ้วเท้าที่ฝ่าเท้าขวาแล้วก็มิติความหนาของฝ่าเท้าขวานะครับ สังเกตลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเห็นลักษณะเข่าขวามีลักษณะ หนานูนมนนะครับ แล้วก็ลักษณะของเข่าซ้ายมีลักษณะหนานูนมนนะครับ ก็จะมองเห็นร่องจีวรที่บริเวณเข่าขวาแล้วก็เข่าซ้ายนะครับ สังเกตลักษณะร่องลึกที่บริเวณ แข้งขวานะครับ ความคมชัดรายละเอียดมิติของพิมพ์พระสวยงามมากครับ ลักษณะ ของพิมพ์พระนะครับ ลักษณะของรอยปั๊มที่เกิดจากการปั๊มองค์พระนะครับ ความคมชัด มิติร่องลึกที่เกิดขึ้นนะครับ ลักษณะมิติของฐานบัวลักษณะของ บัวคว่ำบัวหงายลักษณะมิติของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ ความคมชัด ความสว่างที่เกิดขึ้นครับ เวลาที่แสงกระทบกับเหรียญก็จะทำให้เกิดความสว่างก็จะมองเห็นรายละเอียดของ องค์พระชัดเจนนะครับ มิติรายละเอียดที่ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปของท่านท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ความคมชัดลักษณะของพิมพ์พระชัดเจนมากครับ ที่บริเวณด้านบนก็จะมีการตอกตัวยันไว้ทั้งหมดสี่ตัวนะฮะ มิติความคมชัดความลึก ก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับน้ำหนักในการตอกของช่างแต่ละคนนะครับ ที่หูเหรียญด้านบนก็จะมีชื่อของวัดครับปั๊มไว้ที่หูเหรียญด้านบนนะครับ วัดห้วยมงคล แต่ละเหรียญก็อาจจะมีมิติความหนาความคมชัดแตกต่างกันไปนะครับ มองไปทุกมุมทุกด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ เหรียญชัดเจนนะฮะ ความคมชัดของท่านท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ก็จะเป็น รายละเอียดนะครับสำหรับ เหรียญหลวงพ่อทวดท้าวเวสสุวรรณปีห้าเก้านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็นำเอาเหรียญหลวงพ่อทวดท้าวเวสสุวรรณปีห้าเก้า ที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้สองแบบนะครับนำให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูแล้วมีคอมเมนต์มีคำติชมก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ก็จะได้นำทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมไปพัฒนาคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ